สวัสดีครับน้องๆ เนื่องจากมีหลายคนถามพี่มาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเลข Oxidation เนี่ย วันนี้พี่ก็จะมาพูดให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าเลข Oxidation เนี่ยคืออะไร อันดับแรกเราต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าเลข Oxidation เนี่ยมันคืออะไร สำหรับพี่เนี่ยพี่มองว่ามันคือประจุสมมุติครับ ยกตัวอย่างเช่นสารประกอบ AB สารประกอบ AB เนี่ยผลรวมของประจุทั้งหมดเนี่ยเป็นศูนย์ ไอ้ศูนย์เนี่ยมันอาจจะเกิดจากบวก1ลบ1บวก2อยู่กับลบ2ก็ได้ หรือบวก3อยู่กับลบ3ก็ได้ หรืออาจจะเป็น0อยู่กับ0ก็ได้ มันก็เป็น0เหมือนกันนะครับ งั้นไอ้พวกนี้เนี่ยแหละครับพี่มองว่ามันคือประจุสมมุติ มันใช้ดูอะไร มันใช้ ดูในเรื่องของการกระจายอิเล็กตรอนครับ ก็ดูง่ายๆนะครับ ถ้าไอ้ฝั่งที่มันเป็นลบเยอะๆเนี่ย อิเล็กตรอนก็จะไปฝั่งนั้นเยอะ ถ้าฝั่งไหนเป็นบวกเยอะๆเนี่ยแปลว่าอิเล็กตรอนนะไม่ค่อยไปอยู่ฝั่งนั้น ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า A จะเป็นบวก1หรือบวก2หรือบวก3หรือ B จะเป็นบวกลบ1ลบ2หรือลบ3หรือ A กับ B อาจจะเป็น0ทั้งคู่ มันก็มีวิธีการดูคร่าวๆอยู่นะครับ ลองดูกัน ข้อที่1ถ้าเป็นพวกของธาตุ ยกตัวอย่างเช่นธาตุ A ละกันธาตุ A ธาตุ A เนี่ยมันเกิดจาก A A อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ ต่อให้ผลรวมมันเกิดขึ้นเนี่ยผลรวมที่เกิดจากการรวมกันของธาตุเนี่ยเป็นศูนย์ มันคือการกระจายประจุที่เท่ากันครับคือ0 0เช่นธาตุอะไรบ้างที่เราเคยเห็นทุกวันทุกวันฟลูออรีน ออกซิเจน ไฮโดรเจน หรือแม้เป็นพวกธาตุอะตอมที่เป็นโลหะเช่นโซเดียมเป็นธาตุเช่นซิงค์ที่เป็นธาตุเช่น โพแทสเซียมที่เป็นธาตุอย่างเงี้ย พวกเนี้ยเลขออกซิเดชันน่ะเลขประจุเป็นศูนย์หมดเลย ข้อ2ครับ ถ้าเป็นพวกโลหะ ขอย้ำว่าต้องเป็นโลหะที่เป็นสารประกอบ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นโซเดียมคลอไรด์ เช่นโพแทสเซียม ซัลเฟต เช่น ซิลเวอร์คลอไรด์ ไอ้พวกนี้เนี่ยเห็นโลหะไหมครับโลหะโลหะโลหะเป็นโลหะที่อยู่ในสารประกอบ พวกนี้มันก็จะมีหลักการดูอยู่ว่าถ้าเป็นหมู่1หรือซิลเวอร์ จะมีประจุเท่ากับบวก1ถ้าเป็นหมู่2หมู่2หรือซิงค์ จะมีประจุเป็นบวก2ถ้าเป็นหมู่3หรือสแกนเดียม จะมีประจุเป็นบวก3 อย่างเช่นในข้อนี้โซเดียมเห็นโซเดียมปึ้งโซเดียมเป็นหมู่1ใส่เลยบวก1โพแทสเซียมปึ้งหมู่1ใส่เลยบวก1ซิลเวอร์ปึ้ง หมู่1ใส่เลยไม่ใช่หมู่1ซิลเวอร์อยู่ในเกณฑ์ข้อแรกใส่เลยบวก1โอเคนะครับ โลหะในสารประกอบ ต่อมาข้อ3ถ้าเป็นพวกไฮโดรเจนล่ะ ไฮโดรเจนเนี่ยขอแยกเป็น2กรณี กรณีแรกเนี่ยถ้าเป็นพวกสารประกอบโควาเลนต์ ยกตัวอย่างเช่นอะไรเช่นไฮโดรเจน ยกตัวอย่างเช่นไฮโดรเจนคลอไรด์ คาร์บอนิกแอซิด อะไรกันซัลฟูริกแอซิด ไฮโดรเจนโบรไมด์พวกนี้เป็นพวกสารประกอบโควาเลนต์ ไฮโดรเจนพวกนี้เนี่ย จะมี เลขออกซิเดชันเท่ากับบวก1กรณีที่2ถ้าไฮโดรเจนที่เป็นรูปของสารประกอบไอออนิก ไฮโดรเจนที่อยู่ในรูปสารประกอบไอออนิกอ่ะพวกนี้เราจะเรียกว่าเป็นสารประกอบไฮไดรด์ เช่นอะไรบ้างเช่นโซเดียมไฮไดรด์ แคลเซียมไฮไดรด์ มันคือไฮโดรเจนที่อยู่กับโลหะครับไฮโดรเจนที่อยู่กับโลหะเห็นไฮโดรเจนอยู่กับโลหะไหมไฮโดรเจนอยู่กับโลหะ พวกนี้เนี่ยไฮโดรเจนพวกนี้เนี่ย จะมีเลขออกซิเดชันเท่ากับ -1 ดังนั้นไฮโดรเจนมี2กรณีนะบวก1ก็ได้ -1 ก็ได้ ต่อมาข้อ4ถ้าเป็นฟลูออรีน แน่นอนครับฟลูออรีน ถ้ามันอยู่ในรูปของสปกหรือสารประกอบ ร้อยวันพันปีมันก็จะเป็น -1 เท่านั้นถ้าอยู่รูปสารประกอบนะจะเป็น -1 เท่านั้น ต่อมาข้อ5ออกซิเจน ออกซิเจนเนี่ย ถ้าอยู่ในรูปของสารประกอบ จะเป็น -2 ยกเว้นครับยกเว้นว่ามันอยู่กับฟลูออรีน เช่น OF2 อย่างเงี้ย OF2 ออกซิเจนตอนนี้จะไม่ใช่ -2 ละ ต่อมา ข้อ6 ข้อ6ไฮไลท์ปึ้งดอกจัน ผลรวมครับ ผลรวมของ เลขออกซิเดชัน ถ้าเป็นผลรวมของเลขออกซิเดชันในสารประกอบ จะเท่ากับ0ผลรวมเลขออกซิเดชันในสารประกอบนะจะเท่ากับ0เช่น สมมติยกตัวอย่างสารประกอบมาตัวหนึ่ง KMnO4 ไม่ว่าแต่ละตัวจะเป็นบวกหรือเป็นลบเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย โพแทสเซียมรวมกับแมงกานีสรวมกับออกซิเจนรวมกันต้องเป็น0หรืออย่างเช่น HClO3 อย่างเงี้ย ไฮโดรเจนรวมกับคลอรีนรวมกับออกซิเจนเนี่ยแต่ละตัวจะเป็นบวกเป็นลบเลยมาก็ตามเนี่ยสุดท้ายรวมกันต้องเป็น0นี่คือในกรณีของสารประกอบนะ แต่ถ้าเกิดผลรวมในกรณีของไอออนบ้าง เช่น อะไรเช่นซัลเฟตไอออน เช่น ไทโอไซยาเนต เช่น ไฮดรอกไซด์ไอออนนะ คือ ไม่ว่ามันจะรวมไงมาก็ตามเนี่ย ผลรวมของเลขออกซิเดชันเนี่ย ต้องเป็นไปตามประจุที่แสดง เช่นอย่างซัลเฟตอย่างเงี้ย ไม่ว่าซัลเฟอร์ออกซิเจนจะเป็นบวกเป็นลบมาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยรวมกันแล้วต้องเป็น-2ไทโอไซยาเนตอย่างเงี้ยซัลเฟอร์คาร์บอนไนโตรเจนเงี้ยจะเป็นบวกเป็นลบยังไงมาก็ตามรวมกันต้องเป็น-1ไฮดรอกไซด์เหมือนกัน ออกซิเจนกับไฮโดรเจนเนี่ยจะเป็นบวกเป็นลบมายังไงมาก็ตามรวมกันต้องเป็น-1ต้องเป็นไปตามประจุที่แสดงถ้าสำหรับไอออนต้องเป็น0ในกรณีของสารประกอบ ทีนี้ เนื่องจาก สารหนึ่งตัวเนี่ยบางทีมันก็มีหลายอะตอม เราก็จะมีวิธีการพิจารณา เราจะมีวิธีการพิจารณาอยู่ว่า เลขออกซิเดชันจะใส่ยังไง เอายกตัวอย่าง ง่ายๆแล้วกันเอายกตัวอย่างตัวนี้ K M N O 4 ขอยกตัวอย่าง2ตัว H 3 P O 4ยกตัวอย่าง2ตัว พิจารณายังไง ข้อที่1ครับ ดูโลหะ หรือไฮโดรเจนก็ได้ ดูโลหะหรือไฮโดรเจนดูง่ายสุด ถ้ามีโลหะสแกนหาเลยถ้ามีโลหะ ใส่ตามสูตรเลยครับ หมู่1กับ silver ต้องเป็นบวก1หมู่2กับ zinc ต้องเป็นบวก2หมู่3กับสแกนเดียมต้องเป็นบวก3ไฮโดรเจนตามสูตรเหมือนกัน ถ้าเป็นโควาเลนต์ จะเป็นบวก1ถ้าเป็นไอออนิก ก็ดูง่ายๆนะครับว่ามันอยู่กับโลหะหรือเปล่ามันจะเป็นลบ1อย่างในข้อนี้สแกนไปสแกนมาปึ้งเจอโพแทสเซียมเป็นโลหะ โพแทสเซียมอยู่หมู่1ใส่บวก1เลยครับ ข้อนี้สแกนไปสแกนมาเจอไฮโดรเจนไฮโดรเจนนี้อยู่กับฟอสฟอรัสอยู่กับออกซิเจนแน่นอนครับ เป็นสารประกอบโคเวเลนต์ดังนั้นไฮโดรเจนตัวนี้บวก1ต่อมาข้อ2ดูอะตอม ที่ มี EN สูงสุด สมมุตินึกไม่ออก EN สูงสุดดูยังไงจำครับ5อะตอมแรกของตารางธาตุที่มี EN สูงที่สุด ท่องครับ F O C L N B R จำให้ได้ F อันดับ1 O อันดับ2 Cl อันดับ3 N อันดับ4 Br อันดับ5 F O C L N B R ดูเลยครับสูงที่สุด ดูทำไมอ่ะ เพราะไอ้ตัวที่มี EN สูงสุดเนี่ยแหละครับ มีสิทธิ์ พี่ขอใช้คำนี้แล้วกันนะมีสิทธิ์ ได้ เลือก ประจุก่อน คน EN สูงสุดมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ได้เลือกประจุ โดยมันจะเลือกประจุ ที่เสถียร ประจุที่เสถียรเช่นยังไง ขอเปลี่ยนหน้าแล้วกันนะครับประจุที่เสถียร ก็อย่างง่ายๆนะครับสมมุติตัวมันเองเป็นหมู่6หมู่6ประจุที่เสถียรของมันควรจะเป็นลบ2สมมุติตัวมันเองเป็นหมู่5อย่างเงี้ยประจุที่เสถียรของมันควรจะเป็นลบ3ถ้ามันเป็นหมู่7เลขไม่เรียงเลย ประจุที่เสถียรของมันควรจะเป็นลบ1แน่นอนครับใครๆก็อยากมีประจุที่เสถียร ดังนั้น EN สูงสุด ได้เลือกก่อน อ่ะย้อนกลับไปดู EN สูงสุดได้เลือกก่อนย้อนกลับไปดู อย่างในข้อนี้เนี่ย สแกนไปสแกนมาเจอ เปรียบเทียบละ แมงกานีสกับออกซิเจน แน่นอนออกซิเจน สูงกว่าแมงกานีส EN มันสูงกว่าแน่ๆออกซิเจนได้เลือกก่อนออกซิเจนเลือกลบ2อย่างข้อนี้ฟอสฟอรัสไฮโดรเจนเลือกไปแล้วใช่ไหมเหลือฟอสฟอรัสกับออกซิเจนเอาใครดี ออกซิเจนได้เลือกก่อนครับเพราะออกซิเจนมี EN สูงกว่าฟอสฟอรัสออกซิเจนเลือกลบ2โอเคไหม EN สูงสุดได้เลือกก่อน ต่อมาข้อที่เท่าไหร่วะข้อ3ข้อ3นะข้อ3ข้อ3หลังจากนั้น อะตอมที่เหลือครับ อะตอมที่เหลือทำไง จะมีเลข ออกซิเดชัน ให้ได้ ผลรวมที่ต้องการ คือมันไม่เหลือทางเลือกแล้วครับ มันต้องได้ผลรวมที่ต้องการเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นในกรณีข้อเมื่อกี้ KMnO4 โพแทสเซียมเลือกไปละบวก1ออกซิเจนเลือกไปละลบ2เหลือแมงกานีสตัวเดียว แมงกานีสบอกว่า ฉันไม่มีทางเลือกแล้ว ฉันต้องทำยังไงก็ได้ให้ทั้งตัวทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ยทั้งก้อนเนี่ย มีประจุตามที่ต้องการคือ0แมงกานีสเลือกไม่ได้ครับออกซิเจนลบ2 4ตัวลบ2ลบ2นะ4ตัว4อะตอมเป็นลบ8โพแทสเซียมบวก1ดังนั้นแมงกานีสเหลือ choice เดียวครับ ต้องเป็น บวก7เท่านั้น พอแมงกานีสบวก7เนี่ยทั้งหมดทั้งก้อนเนี่ยจะเป็น0หรืออย่างเช่นในกรณีของเมื่อกี้ฟอสฟอริกแอซิด ออกซิเจนเลือกไปแล้วลบ2ไฮโดรเจนเลือกไปแล้วบวก1บวก1 3อะตอมเป็นบวก3ลบ2 4อะตอมเป็นลบ8ฟอสฟอรัสไม่มีทางเลือกนอกจากเป็นบวก5เพราะถ้าเกิดฟอสฟอรัสเป็นบวก5เนี่ย เลขออกซิเดชันรวมทั้งหมดจะเป็น0ทันที โอเคไหม ง่ายมาก ลองดูสักข้อหนึ่ง ลองดู เอา ไทโอไซยาเนตแล้วกัน ไม่เอา เอาตัวนี้ดีกว่า เอา อะไรดีซัลฟูริกแอซิด เอาซัลฟูริกแอซิด อันดับแรกสแกนก่อนใช่ไหมสแกนวับเจอไฮโดรเจนไฮโดรเจนอยู่กับซัลเฟอร์อยู่กับออกซิเจนพวกนี้เป็นอะโลหะเป็นสารประกอบโคเวเลนต์ไฮโดรเจนเลือกบวก1ต่อมาซัลเฟอร์ออกซิเจนทำไงเปรียบเทียบ EN กันออกซิเจน EN สูงกว่าซัลเฟอร์ออกซิเจนมีสิทธิ์เลือกประจุก่อนออกซิเจนเลือกลบ2บวก1 2อะตอมเป็นบวก2ลบ2 4อะตอมเป็นลบ8นั้นซัลเฟอร์ไม่มีทางเลือกนอกจากเป็น บวก6เพราะรวมกันทั้งหมดตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ0ครับ ง่ายไหม ทีนี้ ในกรณีของสารอินทรีย์บ้าง สารอินทรีย์ดูยังไง สารอินทรีย์ ที่สำคัญคือวาดโครงสร้างให้ได้ครับ เพราะสารอินทรีย์เนี่ยวิธีการดูเลขออกซิเดชันเราจะดูจากตรงตัวโครงสร้าง ยกตัวอย่าง ตัวนี้แล้วกัน acetic acid วาดโครงสร้างให้ได้ครับ งั้นเรื่องสารอินทรีย์ถ้าจะดูเลขออกซิเดชันเนี่ยพันธะเคมีต้องค่อนข้าง strong นิดนึง C O O H ดูยังไงสารอินทรีย์ เราจะมีวิธีการดูโดย ดูตามเส้นพันธะครับ โดยหลักการมีอยู่ว่า เราเปรียบเทียบทีละเส้นเลย เปรียบเทียบทีละเส้นเลย เส้นไหน EN สูงกว่า เส้นไหน EN สูงกว่า เส้นนั้นเป็นบวก เส้นนั้นเป็นลบ ค่อยๆดูแล้วกัน อ่ะ เปรียบเทียบเส้นแรก คาร์บอนไฮโดรเจน ไฮโดรเจนมันแพ้ทุกตัวนะครับ ถ้ามันอยู่กับพวกอะโลหะ มันแพ้ทุกตัว ก็ใส่เลย เปรียบเทียบทีละเส้น เส้นนี้ บวก คาร์บอนเป็นลบ ไฮโดรเจนกับคาร์บอนเหมือนกัน ไฮโดรเจนเป็นบวก คาร์บอนเป็นลบ เปรียบเทียบเส้นนี้ ไฮโดรเจนเป็นบวก คาร์บอนเป็นลบ 3 ลบแล้วนะ สองเส้นนี้คาร์บอนคาร์บอนเป็นศูนย์ทั้งคู่ ช่างมัน เป็นศูนย์ทั้งคู่ เป็นศูนย์กับศูนย์ ศูนย์นี่ก็ศูนย์ นั้น ไฮโดรเจน บวก1ไฮโดรเจนตัวนี้ บวก1ไฮโดรเจนตัวนี้บวก1คาร์บอนตัวนี้เมื่อกี้มี1 2 3เป็นลบ3อ่ะดูคาร์บอนตัวต่อไป เปรียบเทียบทีละเส้นเหมือนกัน คาร์บอนอยู่กับออกซิเจนเส้นนี้เป็น ออกซิเจน EN สูงกว่านะครับพอเส้น EN สูงกว่าปุ๊บออกซิเจนเส้นนี้เป็นลบคาร์บอนเส้นนี้เป็นบวก อีกเส้นหนึ่ง ออกซิเจนเส้นนี้เป็นลบคาร์บอนเส้นนี้เป็นบวก อีกเส้นหนึ่งคาร์บอนอยู่ออกซิเจนอีกแล้วออกซิเจนเส้นนี้เป็นลบคาร์บอนเส้นนี้เป็นบวก นั้นดูคาร์บอนตัวนี้ คาร์บอนตัวนี้เป็น บวก3ออกซิเจนตัวนี้เป็น ลบ2ดูออกซิเจนตัวนี้กันบ้าง เมื่อกี้ออกซิเจนลบไปแล้ว1นะลบไปแล้ว1ออกซิเจนกับไฮโดรเจน ออกซิเจน EN ชนะไฮโดรเจนอยู่แล้วเนาะออกซิเจนตัวนี้เป็นลบ1ไฮโดรเจนตัวนี้เป็น บวก1ดังนั้นออกซิเจน1ลบ2ลบออกซิเจนเป็นลบ2ไฮโดรเจนตัวนี้เป็นบวก1อันนี้เป็นวิธีการดูสารอินทรีย์อย่างคร่าวๆนะครับ ลองดูตัวอย่างอีกสักตัวละกันเอาอะไรดี เอาอะซิโตนก็ได้ อะซิโตน CH3 CO CH3 อย่าลืมนะครับการดูเลขออกซิเดชันสารอินทรีย์ต้อง strong นิดนึง ต้อง strong เรื่องการเขียนโครงสร้างนะต้อง strong นิดนึงเขียนไง C H H H CO C double bond O เป็นพวกคีโตน อ่ะ เหมือนเดิม ดูทีละเส้น มีแค่บวกกับลบเท่านั้นนะไม่มีการมาบวก2ลบ2ไม่มีนะเป็นแค่บวกกับลบดูทีละเส้นเส้นนี้ คาร์บอนไฮโดรเจนใครชนะคาร์บอนชนะคาร์บอนลบไฮโดรเจนบวก ใครชนะ คาร์บอน EN สูงกว่าคาร์บอนลบไฮโดรเจนบวก คาร์บอนไฮโดรเจนใครชนะคาร์บอนเป็นลบไฮโดรเจนเป็นบวก ดูอีกเส้นนี้คาร์บอนคาร์บอนคาร์บอนเป็น0คาร์บอนเป็น0โอเคต่อมาดูคาร์บอนตัวนี้ เส้นแรกคาร์บอนออกซิเจนออกซิเจนชนะออกซิเจนเป็นลบคาร์บอนเป็นบวก คาร์บอนออกซิเจนเส้นที่2คาร์บอนเป็น บวกออกซิเจนเป็นลบ ต่อมาดูคาร์บอนตัวที่3คาร์บอนคาร์บอน0 0ทั้งคู่คาร์บอนไฮโดรเจนไฮโดรเจนเป็นบวกคาร์บอนเป็นลบ คาร์บอนไฮโดรเจนคาร์บอนเป็นลบไฮโดรเจนเป็นบวกไฮโดรเจนเป็นบวกคาร์บอนเป็นลบ นับประจุนับเลขออกซิเดชัน คาร์บอนตัวนี้ลบ1ลบไป2ลบไป3ดังนั้นคาร์บอนตัวนี้ ลบ3คาร์บอนตัวนี้0นี่ก็0นี่บวก1บวก2คาร์บอนตัวนี้บวก2ออกซิเจนลบ1ลบ2ออกซิเจนตัวนี้ลบ2คาร์บอนตัวนี้ลบไป1ลบไป2ลบไป3ตัวนี้เป็น0ดังนั้นคาร์บอนตัวนี้ลบ3ง่ายๆครับเป็นวิธีการดูเลขออกซิเดชันของ สารอินทรีย์แต่สำคัญนะครับโครงสร้าง เราต้อง strong ครับ ใช้เครื่องหมายตกใจ strong น้องๆลองทำแบบฝึกหัดดูแล้วกันนะครับพี่เขียนหนังสือพี่ไว้น้องๆดาวน์โหลดได้แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดดู ในหนังสือพี่เนี่ยก็จะมีอธิบายเรื่องเนี่ยแหละหลักการทำเลขออกซิเดชันหลักการพิจารณาของสารอินทรีย์อยู่แล้วแล้วก็มีแบบฝึกหัด น้องๆลองทำแล้วลองส่งมาให้พี่ตรวจดูก็ได้นะครับส่งมาในเพจของพี่ก็ได้แล้วเดี๋ยวพี่ลองตรวจให้ นะครับก็วันนี้ก็แค่นี้แล้วนะครับขอบคุณมากครับ